มา รถมาใหม่อีก
สวัสดีเสียเสียม
หลายหาง
เอียง โอ้ฝนตกน้ำบ่
เออ
ฝนตกน้ำรถน้ำไม้น้ำนะครับถ้าพี่น้องมาเบิง
รถมาใหม่รถเข้าใหม่เพียบ
เพียบ
มา
เพียบเพียบ
X Series สี่ประตู
อันนี้มาจากร้านอะไรเอ่ย
รถ ช่วงนี้ไม่ได้รีวิวรถทันเลอร์โดนแล้ว
ครับมาได้รีวิวรถเขาไม่โดนแล้ว
นะปกติมันมันซื้อเข่าทุกมือนะแต่มันจะมาช่วงประมาณตีห้าไอเสียมาบ่ทัน
แมนครับ อ่าโอ้มันมาถึงเถอะได้
<laughs> เออมาแต่เช้า
เออ
นี่
ไอเด็กอ้วนหนูไปเอาร่มไหมพี่หน่อยดิเอาร่มในห้องไหมพี่หน่อย
แอ ล ดีเอยีราฟแคะ แอ ล ดี เอ ยีราฟแคะมาแล้วนะ
นะ
โคตรสวยเลย
ฝนกระตก มาพี่น้องมาเบิ้งรถ
นะเดี๋ยวไอเสียมามารีวิวสีขาว
นี่ X Series มีอย่างได้พ่อ
นะ มี แอ ล ดี เอ
แอ ล ดี เอ
ยีราฟแคะด้วยดูดิ
อ่า แอ ล ดีเอยีราฟแค่โอ้หล่องามเลยล่ะ
โลเตี้ยแก็บทรง แล้วก็ แอล ดี เอ แคป
แอ ล ดี เอ แคป
มาด้าผ่อนเดือนละห้าพัน
ห้าพันไอ้ขั้นนี่ผ่อนจักพันพ่อ
หมื่นหนึ่งตัวตัวหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง อันนี้ล่ะ
อันนี้เจ็ดอันนี้แปดพัน แอ ล ดี เอ
แปดพัน แอ ล ดี เอ
อ่าไอ้มามาด้าผ่อนห้าพัน
ห้าพัน
หนึ่งจุดเก้าฉลามบกตัวธรรมดา
ผ่อนจากพันสั่น
เจ็ดพันไปปลายถึงแปดพัน
เจ็ดพัน
เออสี่ประตูผ่อนแปดพันกว่า
โอ้คันนั่นงามเดียวพ่อ
เออ ประมาณนี้ครับรถเขาไหม
เออ ประมาณนี้จะคันเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคันรถเขาไหม
ก็เดี๋ยวรอชมรีวิวได้เลยครับ
ครับผม
นะว่าแต่ละคัน
เท่ากับยางเข่าโฮมก่อน
เออยังเขาโฮมเขา รถเบิ้งน้อยเดียวพอน <laughs>
อ่า
บัก
รถทั้งสื่อเขาสื่อออก
บักน้อยๆนี่ก็มาเอารถลงกันมาเนี่ย
เอออันนี้อันนี้ตำแหน่งหยังโลก ตำแหน่งอะไรครับ
ค่าแรงมามีให้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลง
บริกินขึ้นกัน เฮ้ยอย่าอย่าติดอนาจารย์เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวกินข้าวกินปลายังโลก กินแล้วนะอย่าไปตากฝนหลายเด้อ
ร้านอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วนะครับ
ครับผม
ส่วนไททันกันก็จะไปแล้วเด้อ
อ่าไปแล้ว
ขายสดขายสด
บัตรตอนอยู่ไร
ตอนอยู่ไม่ผู้ใดถามเลย
บัตรตอนไป
ปตอนไปโทรมาไอ้มีอีกบ่
อ่า
โอ้เสียดายเถอะวะรู้งี้ผม
เออบัตรทัน
รู้งี้ผมไม่เอาแล้ว
เออ
ถ้าหลุดจองโทรบอกผมด้วยนะผม
เธอบอกผมหน่อย
ผมจะเอาแล้วไม่ต่อด้วย
ไม่ต่อสักบาทด้วย บัตรตอนอยู่
<laughs> ฮะ
บัตรตอนอยู่
ตอนอยู่ก็บอกว่าเออเอาไว้ก่อนหน้า
ปรึกษาเมียก่อน
ปรึกษาเมียก่อน
ปรึกษาแล้วปรึกษาอีกเพราะบัตรที่นี่ปล่อยซ้ำนะครับกับจังโทมาอ๋อรออันนี้มาจากโอมากาเสะ
อ่ะ
โอมาคาเสะอ่า
เซมากุเตะ
อ่า ได้เมียใหม่กูก็เตะเออ เอาเซลเลยหัวเลย
เออ
ไม่เอาแล้วครับลูกอ่าไปเอารถลงรถ
นะโอเคครับขอบคุณพี่น้องนะนี่ก็จะเป็นรถเขาไหมเดี๋ยวก็จะย่อยนะเอาลงมารีวิวแล้วก็พี่น้องบ้องปลายที่เดินทางเขามาเบิ่งรถโชว์รูมบ่ต้องห่วงว่าเจ้าจะไม่ได้รถ
ครับผม จ้ะ ขับมาเบิง แมนโชว์รูมอยู่ตรงข้ามกับบีซี่สเกลเด้อ
นะ ใช่ซื้อเขาทุกเมื่อ
นะ ครับผม
นะได้ทุกผู้ทุกคนแน่นอน
จ้ะ
นะโอเคมาได้เลย
ซื้อรถยนต์แถมมอเตอร์ไซค์
อ่ะมอไซค์ยังแถมอยู่พุ่นมอไซค์
แถมโยพุ่นมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์เด้อบ่ได้แม่นคนเด้อ
แถมค้นก็แถม
เอออันนี้คนผู้นี้แถมเลย
<laughs>
อันนี้คือกูแถมเข่าเข่าปลายไงพ่อมกูแจกเข่าปลายให้พ่อม
เข้าไปเนี่ยมันเข่าอย่างครับ
เออ เอาโอเค
มันเข่าเกียร์ไกลแล้ว
เออ แถมให้พ่อม เอามา
โอเควันนี้ไปแล้วครับผมซิวเดียสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ